คัมภีร์วิถีเซียน ภาคแดนเซียน ตอนที่159 มุ่งหน้าสู่ทิศตะวันออก เมื่อหานลี่ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่าความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับจานอาคมแม่ลูกย้ายดารานั้นเกี่ยวข้องกับระยะทางมากขึ้นเท่านั้น จานอาคมนี้และเขตอาคมเคลื่อนย้ายน่าจะมีองค์ประกอบที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันเมื่อยิ่งต้องเคลื่อนย้ายเป็นระยะทางไกลมากเท่าใดก็ยิ่งใช้ระยะเวลาในการเคลื่อนย้ายมากขึ้นเท่านั้นเมื่อคิดได้ดังนี้สีหน้าของหานลี่พลันแข็งค้าง ในขณะนี้ตนเองเพิ่งมาถึงแผ่นดินหวงหลานระยะทางไปสำนักเต๋าแสงมังกรก็ยังอยู่อีกห่างไกลตอนนี้การเคลื่อนย้ายวารีหนักยังลำบากยุ่งยากถึงเพียงนี้กว่าจะไปถึงสำนักเต๋าแสงมังกรจานอาคมแม่ลูกย้ายดาราชิ้นนี้อาจกลายเป็นเศษขยะใช้การไม่ได้ไปแล้ว อย่างไรก็ตามตนเองก็ไม่สามารถหยุดยั้งการเดินทางไปยังสำนักเต๋าแสงมังกรเพียงเพราะจานอาคมแม่ลูกย้ายดาราไม่สามารถเคลื่อนย้ายวารีหนักได้เช่นกัน หานลี่ส่ายศีรษะปัญหานี้มีเพียงต้องรอให้ไปถึงสำนักเต๋าแสงมังกรก่อนค่อยคิดหาทางแก้ไขปัญหานี้ในภายหลังแล้ว หานลี่ใช้สองมือไล่เวทกระตุ้นเร่งเร้าให้จานอาคมแม่ลูกย้ายดาราทำงานอย่างสุดกำลังในเมื่อตอนนี้ยังสามารถเคลื่อนย้ายได้ถ้าเช่นนั้นก็ควรเร่งเคลื่อนย้ายวารีหนักมาให้มากที่สุดจะเป็นการดีกว่า มวลวารีหนักที่ร่างแยกวิญญาณปฐพีสามารถหลอมกลั่นออกมาได้ภายใน1 เดือนนั้นเมื่ออยู่ในน่านน้ำทะเลวายุทมินเพียงใช้เวลาไม่นานก็สามารถเคลื่อนย้ายออกมาได้แล้ว แต่เมื่ออยู่ที่นี่กลับต้องใช้เวลาถึง3 วันจึงสามารถเคลื่อนย้ายก้อนวารีหนักมาได้ทั้งหมด หานลี่จ้องมองไปที่จานอาคมแม่ลูกย้ายดาราที่อยู่ในมือในขณะนี้ศิลาย้ายดาราทั้ง8ก้อนเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นโปร่งแสงมากขึ้นเห็นได้ชัดว่าพลังปราณวิญญาณในก้อนศิลาถูกใช้ไปเป็นส่วนใหญ่แล้ว เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วดูเหมือนว่าปริมาณพลังปราณวิญญาณที่ใช้ไปในการเคลื่อนย้ายหลายครั้งก่อนหน้านี้ยังไม่มากเท่ากับครั้งนี้เพียงครั้งเดียว หานลี่ยิ้มอย่างขมขื่นใจออกมาขณะเก็บจานอาคมกลับไปจากนั้นจึงสะบัดมือข้างหนึ่งวารีหนักก้อนหนึ่งลอยออกมาจากถุงวารีพิสุทธิ์ประกายสายฟ้าสีเงินหลายสายพุ่งออกมาจากฝ่ามือหานลี่เริ่มหลอมสร้างริ้วอัศนีวารีหนักอีกครั้ง เวลาครึ่งเดือนผ่านไปชั่วพริบตาเวลาในการเฝ้าเวรคุ้มกันได้หมุนเวียนมาถึงแล้วหานลี่เดินออกมาจากห้องพลางสำรวจมองไปรอบด้านด้วยท่าทีปลอดโปร่งจึงพบว่าสถานที่ที่เรือเหาะกำลังบินผ่านอยู่นั้นเป็นป่าดงดิบอันเขียวชอุ่มแห่งหนึ่งห่างไปไม่ไกลนักสตรีชุดแดงก็เดินออกมาด้วยฝีเท้าแผ่วเบาเช่นกัน คนทั้งสองมองหน้ากันคราหนึ่งจากนั้นต่างเดินไปที่ดาดฟ้าเรือโดยไม่ได้เอ่ยวาจาใดต่อกัน ในเวลานี้ผู้บำเพ็ญเซียนระดับผสานอินทรีย์ทั้งสองของหอการค้าซึ่งมีสีหน้าค่อนข้างเหนื่อยล้าอิดโรยได้เอ่ยเตือนพวกหานลี่ทั้งสอง ตอนนี้พวกเรากำลังเข้าสู่ส่วนลึกของป่าฝังศพที่นี่มีวิขอสูรและสัตว์อสูรระดับสูงอยู่ไม่น้อยขอให้สหายทั้งสองระมัดระวังไว้ให้มากด้วย ในเวลานี้บุรุษแซ่โคก็มาที่ดาดฟ้าเรือเช่นกันพร้อมทั้งประสานมือคำนับพวกหานลี่ทั้งสอง จากนี้ไปต้องขอรบกวนผู้อาวุโสทั้งสองแล้ว ดูเหมือนตลอดการเดินทางที่ผ่านมาคนผู้นี้คงไม่ได้พักผ่อนอย่างสบายใจเท่าใดนักทั้งยังมาที่ดาดฟ้าเรือเพื่อสังเกตการสภาพแวดล้อมโดยรอบอยู่บ่อยๆดังนั้นสีหน้าในเวลานี้จึงดูค่อนข้างซูบซีดอิดโรยกว่าเมื่อก่อนนี้ไม่น้อยจนมองเห็นเส้นโลหิตเลือนรางอยู่ในดวงตาทั้งคู่ ท่านวางใจเถอะในเมื่อข้ายอมรับภารกิจนี้แล้วย่อมต้องตั้งใจทำงานอย่างสุดความสามารถหานลี่พยักหน้าให้บุรุษแซ่โคผู้นั้นคราหนึ่งร่างของหานลี่พลันสั่นไหววูบหนึ่งจากนั้นก็ไปนั่งลงทางด้านซ้ายมือของดาดฟ้าเรือ สตรีชุดแดงก็ไม่ได้เอ่ยวาจาใดเช่นกันเพียงพยักหน้าเล็กน้อยแล้วเหินร่างอันบอบบางของนางไปทางด้านขวามือของดาดฟ้าเรือ เรือเหาะสีขาวยังคงเคลื่อนที่ต่อไปข้างหน้าอย่างราบรื่นแต่หลังจากเหาะไปได้ไม่นานนักก็มีเสียงกู่ร้องคำรามดังมาจากผืนป่าด้านล่างที่แท้เป็นเมฆแดงกลุ่มหนึ่งกำลังพุ่งตรงมาที่เรือเหาะด้วยความเร็วสูง โดยไม่ได้ถูกเมฆขาวที่โอบล้อมอยู่รอบลำเรือทำให้เกิดความสับสนแม้แต่น้อย นี่คือ สองตาของหานลี่เปล่งแสงสีน้ำเงินจึงมองเห็นสิ่งที่อยู่ในเมฆสีแดงนั้นได้อย่างชัดเจนทันทีที่แท้เป็นวิหกประหลาดยักษ์ที่มีลำตัวสีแดงกลุ่มหนึ่ง วิหกประหลาดเหล่านี้มีรูปร่างลักษณะคล้ายนกอินทรีแต่ละตัวล้วนมีขนาดหลายจ้างทั่วทั้งตัวมีขนร้อมแหลมเผยให้เห็นผิวหนังเหี่ยวย่นสีแดงเข้มทั่วร่างบนศีรษะมีหงอนเนื้อสีแดงเหมือนหงอนไก่กรงเล็บทั้งคู่ทั้งใหญ่และเทอะทะดูน่าเกลียดอัปลักษณ์ไม่เข้ากันอย่างยิ่งกับรูปร่างของมัน แย่แล้วอสูรอินทรีหงอนแดงบุรุษแซ่โคยังไม่ได้กลับไปพักผ่อนในเวลานี้จึงร้องอุทานออกมาด้วยความตื่นตระหนก วิหกประหลาดสีแดงเหล่านี้พุ่งเข้ามาด้วยความรวดเร็วอย่างยิ่งภายในไม่กี่ลมหายใจก็บินเข้ามาใกล้เรือเหาะแล้วพวกมันมีจำนวนเกือบพันตัวแต่ละตัวแผ่กลิ่นอายดุร้ายเทียบได้กับผู้บำเพ็ญเซียนระดับก่อกำเนิด แควกแควกวิหกประหลาดสีแดงส่งเสียงกู่ร้องด้วยความตื่นเต้นดีใจออกมาจากนั้นจึงอ้าปากกว้างพ่นลูกเพลิงร้อนแรงสีแดงฉานออกมาลูกแล้วลูกเล่าซัดกระหน่ำใส่เรือเหาะอย่างมืดฟ้ามัวดิน ในเวลาเดียวกันพลันปรากฏประกายแสงสีแดงสว่างสุกใสผืนใหญ่บนกรงเล็บของวิหกเหล่านั้นแสงสีแดงบนกรงเล็บก่อตัวเป็นแสงรูปคมเขียวพุ่งออกมาโจมตีใส่เรือเหาะสีขาวอย่างรุนแรงก่อให้เกิดเสียงปะทะดังสนั่นอย่างหนาแน่นที่ยิบทะลุผ่านอากาศออกมา เร็วเข้าเปิดประการคุ้มกันบุรุษแซ่โค้ตะโกนสั่งการเสียงดัง วิงทันใดนั้นลวดลายวิญญาณรอบเรือเหาะสีขาวพลันเปล่งแสงสว่างเจิดจ้าเส้นแสงผลึกสีขาวมากมายหลายสายปรากฏขึ้นมา จากนั้นจึงรวมตัวควบแน่นกลายเป็นปราการคุ้มกันสีขาวหนาทึบชั้นหนึ่ง เปรี้ยเปรี้ยเปลวเพลิงและกรงเล็บสีแดงพุ่งปะทะใส่ปราการคุ้มกันจนเกิดเสียงดังกึกก้อง ปราการคุ้มกันสีขาวนั้นแข็งแกร่งอย่างยิ่งเพียงสั่นไหวไม่หยุดเท่านั้นแต่ไม่มีร่องรอยการชำรุดแตกร้าวแต่อย่างใด ในเวลานี้หานลี่ได้เหินบินขึ้นไปบนท้องฟ้าแต่แรกแล้วพร้อมกับโบกมือคราหนึ่ง ฟิวฟิวฟิวประกายแสงสีขาวเก้าสายบินออกมาจากร่างของหานลี่ที่แท้เป็นกระบี่บินสีขาวเก้าเล่มทั้งหมดมีรูปร่างลักษณะเหมือนกันทุกประการดูคล้ายเป็นกระบี่บินชุดหนึ่งบนตัวกระบี่บินแต่ละเล่มเปล่งประกายสว่างสุกใส ไอกระบี่แผ่กระจายออกมาทั้งหมดล้วนเป็นกระบี่บินระดับสมบัติวิญญาณทั้งสิ้น หานลี่ค้นพบกระบี่บินชุดนี้ในถุงเก็บของของปีศาจใหญ่แห่งเซาซานในเวลานี้หานลี่ยังไม่มีอาวุธเวทที่เหมาะสมอยู่ในมืออีกทั้งกระบี่บินทั้งเก้าเล่มนี้มีลักษณะที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกับกระบี่ไผ่เขียวพึ่งเมคาของตนเอง ดังนั้นหานลี่จึงนำพวกมันมาใช้งานแก้ขัดชั่วคราว จากนั้นหานลี่จึงร่ายเวทควบคุมกระบี่ในมือ กระบี่บินทั้งเก้าเล่มส่องสว่างสวัสดิ์จิ้วเจ้าเจ้าขึ้นชั่วพริบตาก็กลายเป็นประกายกระบี่สีขาวหลายร้อยสายผ้าสลับตัดกันไปมาเป็นแนวตั้งและแนวนอนก่อตัวเป็นตาข่ายกระบี่สีขาวผืนใหญ่ครอบคลุมรัศมีหลายร้อยจ้างอยู่เบื้องหน้าของหานลี่ เมื่อวิหกประหลาดสีแดงที่แห่กันเข้ามาเหล่านั้นสัมผัสถูกตาข่ายกระบี่พลันถูกตัดพาออกเป็นสองส่วนกลายเป็นฝนโลหิตมากมายสาดกระจายหลั่งไหลลงมา ท่ามกลางเสียงกระบี่ดังหวีดหวิววิหกประหลาดหลายสิบตัวถูกสังหารในชั่วพริบตา ในเวลานี้สตรีชุดแดงที่อยู่อีกด้านหนึ่งก็ไม่ได้อยู่เฉยเช่นกัน เพียงเห็นที่เบื้องหน้าของนางมีมังกรเพลิงที่แปลงร่างมาจากเปลวเพลิงแดงฉานตัวหนึ่งมีขนาดเกือบร้อยจ้างดูสมจริงราวกับมีชีวิตมังกรเพลิงกำลังอ้าปากพ่นลูกเพลิงยักษ์ออกมาเป็นสายลูกแล้วลูกเล่าไม่ว่าลูกเพลิงนี้จะพุ่งผ่านไปที่ใดวิหกประหลาดสีแดงธาตุอัคคีเหล่านั้นล้วนถูกเผาผลาญจนกลายเป็นเถ้าถ่านไปทั้งสิ้น แม้วิหกประหลาดเหล่านี้จะมีเป็นจำนวนมากแต่ถึงอย่างไรพวกมันก็ไม่ได้แข็งแกร่งทรงพลังมากนักในเวลาไม่นานวิหกประหลาดส่วนใหญ่จึงถูกพวกหานลี่ทั้งสองสังหารไปอย่างรวดเร็วตัวที่เหลือจึงกระพือปีกหลบหนีไปชั่วพริบตาวิหกประหลาดทั้งหมดได้หายตัวไปจากจุดนั้นจนหมดสิ้น หานลี่โบกมือร่ายเวทเรียกกระบี่บินทั้งเก้าเล่มกลับมา เรือเหาะสีขาวยังคงเคลื่อนที่ต่อไปข้างหน้าแต่หลังจากบินต่อไปไม่นานนักที่ด้านหน้าก็ได้ยินเสียงหึ่งๆดังขึ้นอีกครั้งที่แท้เป็นตัวต่อประหลาดสีดำฝูงหนึ่งพุ่งเข้ามาโจมตีใส่เรือเหาะ หานลี่รีบปลุกเร้าจิตใจเร่งร่ายเวทและโบกมือปลดปล่อยกระบี่บินทั้ง9เล่มออกมาอีกครั้ง หลังจากเดินทางล่วงลึกเข้าไปในป่าฝังศพแล้วในป่ามีสัตว์อสูรบินได้อยู่มากมายหลายชนิดแม้ว่าเรือเหาะจะมีพลังเวทช่วยปกปิดกลิ่นอายอยู่แต่ก็ยังมีสัตว์อสูรจำนวนไม่น้อยที่สามารถมองเห็นได้มีบางครั้งที่ภายใน1วันเรือเหาะถูกสัตว์อสูรโจมตีมากกว่า10ครั้ง โชคดีที่บุรุษแซ่โค้ค่อนข้างคุ้นเคยกับภูมิประเทศในป่าฝังศพจึงจงใจหลีกเลี่ยงที่จะนำเรือเหาะเข้าไปในสถานที่ที่มีสัตว์อสูรระดับสูงบางตัวครอบครองอยู่ดังนั้นสัตว์อสูรที่โจมตีเรือเหาะจึงไม่ใช่สัตว์อสูรระดับสูงเท่าใดนัก นอกจากนี้ยังมีหานลี่และสตรีชุดแดงที่มีพลังบำเพ็ญเพียรในระดับผสานอินทรีย์ทัดเทียมกันจึงทำให้เรือเหาะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคสารต่างๆมาได้อย่างราบรื่นโดยไม่มีอันตรายเกิดขึ้นแต่อย่างใด เมื่อเห็นเช่นนี้จิตใจอันตึงเครียดของบุรุษแซ่โค้ที่แขวนลอยอยู่จึงค่อยๆผ่อนคลายวางใจลงได้ในที่สุด เพียงแต่การที่มีสัตว์อสูรเข้าโจมตีอยู่เป็นระลอกนั้นทำให้การเดินทางของเรือเหาะต้องหยุดชะงักลงเป็นระยะความเร็วในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าจึงไม่ได้รวดเร็วนัก ชั่วพริบตาเวลาก็ผ่านไป10 กว่าวันแล้ว ประกายกระบี่สีขาวโคจรหมุนวนอย่างเร็วรี่กลายเป็นวังวนยักษ์สีขาววงหนึ่งครอบคลุมใส่สัตว์ประหลาดสีเขียวที่มีขนาดใหญ่เท่าภูเขาตัวหนึ่งเอาไว้ภายในอย่างแน่นหนา สัตว์ประหลาดสีเขียวส่งเสียงร้องคำรามออกมาบนผิวหนังของมันปรากฏรัศมีแสงสีดำเรื่อเรืองราวกับโลหะออกมาปกคลุมไปทั่วร่างต้านทานการจู่โจมของประกายกระบี่นับไม่ถ้วนที่ถาโถมเข้ามาเอาไว้ได้ ในเวลาเดียวกันสัตว์ประหลาดสีเขียวก็อ้าปากพ่นกระแสลมแปลกประหลาดสีเขียวคุ้มหนึ่งออกมาพยายามทำลายวังวนประกายกระบี่อย่างเต็มกำลัง อย่างไรก็ตามประกายกระบี่สีขาวกลุ่มนั้นกลับยอดเยี่ยมทรงพลังอย่างแท้จริงท่ามกลางการโคจรเชือดเฉือนของประกายกระบี่อย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้งรัศมีแสงสีดำเรื่อเรืองบนผิวหนังของสัตว์ประหลาดสีเขียวถูกทำลายลงไปอย่างรวดเร็วจนสามารถทะลวงเข้าไปในร่างของสัตว์ประหลาดสีเขียวได้ในที่สุด ฉัวสัตว์ประหลาดสีเขียวเปล่งเสียงกรีดร้องโหยหวนเสียงร้องยังไม่ทันสิ้นสุดร่างของมันก็ถูกประกายกระบี่สับหั่นจนกลายเป็นเศษเนื้อเลอะเลือนกองหนึ่ง หานลี่กวักมือคราหนึ่งประกายกระบี่สีขาวนับไม่ถ้วนได้รวมตัวกันกลายเป็นกระบี่บินสีขาว9เล่มลอยหายเข้าไปที่แขนเสื้อของหานลี่ บริเวณรอบเรือเหาะยังมีสัตว์ประหลาดสีเขียวอยู่อีกหลายตัวพวกมันทั้งหมดล้วนถูกสังหารไปอย่างรวดเร็ว เรือเหาะซึ่งลอยค้างอยู่กลางอากาศจึงเร่งความเร็วเคลื่อนที่มุ่งหน้าต่อไป ในเวลานี้ป่าดงดิบอันเขียวชอุ่มรกครึ้มที่ด้านล่างค่อยๆเบาบางลงไปเผยให้เห็นแผ่นดินผืนใหญ่ดูเหมือนว่าในที่สุดเรือเหาะได้เดินทางออกมาจากป่าฝังศพเรียบร้อยแล้ว หลังจากเดินทางต่อไปอีกครึ่งวันป่าไม้เขียวขจีที่ด้านล่างได้หายไปเกือบหมดผืนดินเบื้องหน้าเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสีดำมองเห็นก้อนศิลาสีดำบางส่วนกระจัดกระจายอยู่บนพื้นผืนดินรกร้างแห้งแล้งราวกับทะเลทรายแห่งหนึ่งก็ปรากฏขึ้นสู่สายตาเบื้องหน้า ทันใดนั้นเรือเหาะพลันชะลอช้าลงทีละน้อยบุรุษแซ่โค้ผู้นั้นและผู้บำเพ็ญเซียนระดับผสานอินทรีย์ทั้งสองของหอการค้าก็เหินร่างเข้ามาบอกเล่าสาเหตุ ที่เบื้องหน้าคือทะเลทรายผานินตอนนี้ฟ้ามืดแล้วไม่เหมาะที่จะเดินทางต่อไปพวกเราพักค้างแรมที่นี่สักคืนหนึ่งก่อนรอจนถึงพรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทางต่อไปเถอะรบกวนผู้อาวุโสทั้งสองมากแล้ว เมื่อหานลี่ได้ยินชื่อทะเลทรายผานินพลันนึกขึ้นมาได้ว่าชื่อนี้ได้ถูกกล่าวถึงอยู่ในหนังสือที่เคยอ่านมาก่อนหน้านี้ ทะเลทรายแห่งนี้ก็เป็นหนึ่งในสถานที่อันตรายแห่งหนึ่งเช่นกันกล่าวกันว่าเป็นเพราะสายแร่ที่อยู่ใต้ดินจึงทำให้ที่นี่ได้รับผลกระทบจากพลังแม่เหล็กใต้ดินทำให้แรงโน้มถ่วงของที่นี่เมื่อเทียบกับที่อื่นแล้วมีมากกว่าหลายเท่า ไม่เพียงเท่านี้ในส่วนลึกของทะเลทรายผานินยังมีสัตว์ลึกลับที่ทรงพลังอย่างยิ่งบางส่วนแฝงตัวอาศัยอยู่ใต้ดินในเวลากลางวันและจะออกหากินในเวลากลางคืน โชคดีที่ทะเลทรายแห่งนี้มีพื้นที่ไม่ใหญ่นักดังนั้นผู้คนที่เดินทางผ่านที่นี่จึงเลือกที่จะเหาะเหินผ่านไปในตอนกลางวันอย่างสุดกำลัง เรือเหาะสีขาวค่อยๆทอดตัวลงสู่พื้นทุกคนบนเรือต่างรู้สึกเหนื่อยล้าเล็กน้อยนอกจากผู้บำเพ็ญเซียนสองคนของหอการค้าที่นั่งประจำการอยู่สองฟากของเรือเหาะแล้วคนอื่นต่างเร่งรุดกลับไปพักผ่อนที่ห้องพักของแต่ละคนในยามค่ำคืนท้องฟ้าสีน้ำเงินเข้มค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นมืดสนิททีละน้อยพระจันทร์เต็มดวงสีขาวนวลทอแสงสว่างอยู่บนท้องฟ้าอย่างโดดเด่นเพียงลำพัง ท้องฟ้าเหนือทะเลทรายผานินไม่มีก้อนเมฆแม้แต่ครึ่งก้อนมีเพียงดวงดารามากมายนับไม่ถ้วนส่องแสงสว่างไสวระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้ารัศมีแสงดาราค่อยๆเปล่งแสงสว่างเจิดจ้าขึ้นทีละน้อยๆเรือเหาะจอดเทียบอยู่ข้างศิลายักษ์ดำสนิทก้อนหนึ่งมีเพียงบางห้องเท่านั้นที่ยังคงมีแสงไฟสว่างออกมาประปรายก่อให้เกิดรัศมีแสงขาวนวลวับแวมอยู่ท่ามกลางม่านราตรี ในเวลานี้ประตูห้องหนึ่งบนเรือเหาะได้เปิดออกอย่างไร้ซุ้มเสียงเงาร่างสูงใหญ่ร่างหนึ่งลอยออกมาจากห้องจากนั้นจึงสะกิดปลายเท้าเคลื่อนไหวร่างบนลำเรือเพียงไม่กี่อึดใจก็ร่อนร่างลงสู่พื้นทะเลทรายที่ด้านนอก เงาร่างนั้นก็คือหานลี่ ร่างของหานลี่เหินบินไปมาระหว่างโขดหินในทะเลทรายอย่างลื่นไหลรวดเร็วราวกับนกนางแอ่นเมื่ออยู่ห่างจากเรือเหาะชั่วระยะทางหนึ่งแล้วร่างของหานลี่พลันกลายเป็นลำแสงเหาะเหินสายหนึ่งพุ่งทะยานไปยังที่ห่างไกลอย่างรวดเร็ว หลังจากเหาะเหินเป็นระยะทางไกลมากกว่าแสนลี้แล้วลำแสงเหาะเหินของหานลี่พลันหยุดลงและตกลงสู่แหล่งน้ำกลางทะเลทรายแห่งหนึ่งที่ด้านล่าง แหล่งน้ำกลางทะเลทรายแห่งนี้ครอบคลุมพื้นที่เพียงไม่กี่ร้อยลี้ต้นไม้ที่เติบโตขึ้นในที่นี้ส่วนใหญ่เป็นต้นหยางทะเลทรายและต้นหลิวที่ทนต่อความหนาวเย็นและแห้งแล้งได้ดีต้นไม้เหล่านี้มักมีความสูงไม่กี่จ้างกิ่งก้านและใบไม้โน้มตัวโอนเอ็นไปด้านข้างเล็กน้อย อันเนื่องมาจากแสงแดดอันร้อนแรงแผดเผาและกระแสลมโหมกระหน่ำอยู่ชั่วนาตาปี ที่ชายขอบของแหล่งน้ำแห่งนี้ยังมีทะเลสาบเล็กๆรูปพระจันทร์เสี้ยวแห่งหนึ่งแสงจันทร์สะท้อนผืนน้ำส่องแสงระยิบระยิบเมื่อเห็นภาพนี้ทำให้หานลี่รู้สึกมีความสุขเล็กน้อย หานลี่เดินช้าๆมาถึงริมทะเลสาบพลางยื่นมือวักน้ำขึ้นมาดื่มหนึ่งอึกรสชาติหวานเย็นสดชื่นขุมหนึ่งพลันอบอวลไปทั่วทั้งปากและกระพุ้งแก้มทั้งสองของหานลี่ในทันที หานลี่นั่งคุกเข่าลงบนพื้นสองตาเปล่งประกายกระพริบเล็กน้อยจากนั้นจึงแผ่ปราณรับรู้ออกไปครอบคลุมพื้นที่ในรัศมีหลายหมื่นลี้ในทันใด หลังจากนั้นครู่หนึ่งหานลี่จึงเอื้อมมือล้วงเข้าไปในอกเสื้อของตนเองหยิบขวดน้อยสีเขียวเข้มใบหนึ่งออกมาวางไว้ที่เบื้องหน้าอย่างระมัดระวัง เมื่อแสงจันทร์สาดส่องลงมาขวดน้อยพลันเปล่งแสงสว่างไสวลวดลายคล้ายใบไม้บนขวดน้อยก็สว่างขึ้นเช่นกันขวดน้อยทั้งใบกลายเป็นโปร่งแสงสุกใสจุดแสงสีขาวเล็กๆมากมายก่อตัวขึ้นรอบขวดทีละน้อยจนกลายเป็นรัศมีแสงสุกสกาวเปล่งแสงสว่างพร่างพราวผืนใหญ่ ภาพกลับด้านของรัศมีแสงสว่างสะท้อนอยู่ในผืนน้ำทะเลสาบด้านข้างชั่วพริบตาก็ถูกอาบย้อมกลายเป็นสีขาวราวกับหิมะไปทั้งผืนในทันที เมื่อมองดูจากระยะไกลราวกับได้เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างฉับพลันจนถูกแช่แข็งกลายเป็นน้ำแข็งในพริบตา จบตอนที่159